สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลฮาโลวีนด้วยนะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนช่องแล้วนะครับ ก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนช่องนะครับ เป็นช่องเดิมนั่นแหละ แต่ว่าผมเปลี่ยนให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับ เป็นแบบรักษาคนไข้นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้แต่งตัวหมอนะครับ เพราะผมแบบแต่งตัวแบบฮาโลวีนแทนนะครับ เพราะผมแบบ ชอบฮาโลวีนเนาะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเทศกาลฮาโลวีนแล้วเราก็ต้องแต่งนะครับ โอเค ไปกันเลย เราเป็นหมอนะครับ แต่งตัวฮาโลวีน ไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเค อันนี้ผู้ป่วยเป็นอะไรครับเนี่ย รู้สึกเหมือนเขาจะเป็นอันนี้นะ ไปเราไป ให้เขานอนก่อน พาผู้ป่วยไปยังห้องนะครับ ภารกิจแรกของเรา ซึ่งภารกิจแรกของเราก็ต้อง ระวังหน่อยนะครับ นี่เราจะพาไปตรงห้องนี้ดีไหม เอาห้องนี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าภารกิจต่อไปคืออะไร ภารกิจคือคว้าชุดอุปกรณ์จากห้องเก็บอุปกรณ์นะครับผม ซึ่งชุดผู้ป่วยก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ เอาไปหยิบให้เป็นผู้ป่วยเลย วันนี้ขอสัก5เคสแล้วกันนะทุกคน นี่เอาให้ผู้ป่วยใส่นะ อุ๊ยรู้สึกผู้ป่วยจะท้องหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยทุกคน อะไร ภาษาเกาหลีด้วย ให้แพทย์ตรวจสอบอาการป่วยนะ ระหว่างนี้เราก็ อันนั้นไปนะ เราก็ทำการแบบว่าดูคอมไปนะว่าแพทย์เขาเป็นอะไร ทางเรื่องอาการนะคะ เขาคือ เขาแบบ มีการเจ็บปวดบริเวณท้องนะคะ แล้วก็ความวิตกกังวลเกี่ยวกับการคลอดบุตร แล้วก็การตื่นเต้นที่ได้พบลูกนะคะ แสดงว่าเขากำลังจะคลอดลูกเหรอ ก็น่าจะใช่นะ ตอนนี้เราก็ นั่งเคียงข้างผู้ป่วยแล้วกันครับ นี่ดูเหมือนแพทย์ตรวจสอบอาการป่วยจะเสร็จแล้วนะ เราไปแบบดื่มกาแฟดีกว่าเนาะ จะได้แบบ ผ่อนคลายอารมณ์เครียด นี่ดื่มกาแฟ มีกาแฟไหม มีน้ำแข็ง มีกาแฟกดสักหน่อย ดื่ม อันนี้สด รู้สึกว่าอาการมันจะมาแล้วนะ รู้สึกว่าแพทย์ตรวจสอบอาการป่วยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหาคนไข้ก่อนเนาะ อาการของคนไข้เนี่ยคือ ไม่มาหรอ อ๋อ เขายังไม่บอกนะ เพราะเราวินิจฉัยไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปเอาอะไรนะ ที่ตรวจ น้ำ มันไม่บอกว่าน้ำอะไรนะ แต่มันเป็นของเหลวในชนิดหนึ่งในร่างกายนะครับ ซึ่งผมไม่อยากบอกนะครับ เพราะว่า ถ้าผมบอกเนี่ย มันติดเหลืองแน่นอนนะ ซึ่งตอนนี้เราต้องการถุงมือนะ ไปใส่ถุงมือ อันนี้คือแมสนะครับ ไปใส่แมสก่อนก็ได้ ใส่แมสก่อนแล้วก็ ใส่ถุงมือเนาะ ถุงมืออยู่ไหนเนี่ย ถุงมือ ฮัลโหล ถุงมือ ใส่ถุงมือเรียบร้อย ตอนนี้ก็ทำการรวบรวมตัวอย่างของน้ำนั้นนะครับ โอเค พอเรารวบรวมตัวอย่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้อง ไปตรวจนะครับ ไปตรวจตรงนี้ โอเค รอนะ รอผลการ วินิจฉัยนะครับ พักก่อนเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มี quest อะไรนะครับ เดี๋ยวเรา อุ้ย ฮัลโหล มีอะไรเหรอครับ ต้องการน้ำส้มจ้า โอเคได้ครับ น้ำส้มใช่ไหม น้ำส้ม ขอตู้เย็นก่อน เอาน้ำส้ม โอเค ได้น้ำส้มมาแล้ว อุ้ย แต่เราถือไอ้ ถือกะทิตลอดเวลาเลยเนี่ย เอาน้ำส้มครับ น้ำส้ม โอเค รู้สึกว่าผลวินิจฉัยกำลังจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ล็อกเครื่องประกาศมาแล้วนะครับ ผลการวินิจฉัยมาแล้ว ผลทดสอบในงาน จี ฉันว่าการตั้งครรภ์นี่แหละ การตั้งครรภ์เนาะ โอเค โอเค อุณหภูมิประมาณ 98 ฟาเรนไฮต์นะครับผม แล้วก็การตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจ โอ้ เต้นช้าอยู่นะเนี่ย แต่ก็ปกตินะ โอเค ลงทะเบียนเลย การตั้งครรภ์ ตอนนี้ซึ่งตอนนี้เรา ยังไม่มียานะครับผม ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี เราวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งภารกิจต่อไปเนี่ยให้เรา พาผู้ป่วยไปวัดความดัน ไปวัดความดันไป ฮัลโหล อ๋อ เราต้องนำไอ้รถเข็นกู้ชีพมายังผู้ป่วยหรือเปล่า เขาเรียกว่านำเครื่องวัดความดันมายังผู้ป่วย นี่ มา จะได้ไม่ต้องอันนั้นละ ผู้ป่วยครับ มาแล้วครับ อันนี้ ใช้ ไม่เจ็บหรอกครับผม มันจะเจ็บไหมคะเนี่ย ไม่เจ็บหรอกครับ นี่คุณ โอเค เราเอาคอมพิวเตอร์เนาะ โอเค สัญญาณโอเค ต่อไป ติดตัว คือเราต้องทำเครื่องทำซ้ำแบบพกพาใช่ไหม ซ้ำแบบพกพา เครื่องทำซ้ำแบบพกพา นี่ ต้องลองดู นี่ อ๋อ นี่เป็นเครื่องแบบ เครื่องตรวจเด็กครับ ให้โซดาไหม ลองดูโซดานะ ผู้ป่วยเอาโซดา ผู้ป่วยตั้งครรภ์กินโซดา ไอ้บ้า ได้ด้วยเหรอ อันนี้ชีวิตจริงผมก็ไม่รู้นะ เพราะผมไม่ใช่หมอจริงเนาะ อันนี้เราแค่มาแคสเกมให้ดูกันเฉยๆนะทุกคน แล้วเขาก็ ตอนแรกว่าจะเอา5เคสแล้วทุกคน ตอนนี้ไม่ทันละ ประมาณ7นาทีแล้วนะ เอาแบบประมาณ เคสหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ เคสตั้งครรภ์โอเค แล้วอันนี้คือต้องการแครกเกอร์นะ แครกเกอร์ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าเขาย้ายที่แล้ว ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน นั่นไหนว่าแครกเกอร์ นี่ไงใช่ไหมแครกเกอร์ นี่ไงแครกเกอร์ โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องเอาแครกเกอร์นะ พาไปห้องอัลตราซาวด์ ผู้ป่วยอย่าเดินสิ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ อย่างนั้นแหละ ห้องอัลตราซาวด์ โอเค 107 เนาะ ห้องอัลตราซาวด์ ปึ๊บ ดูเหมือนคนไข้จะแบบใกล้คลอดแล้วเนาะ คนไข้ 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 มานี่ก่อน มานี่ก่อน โอลิเวีย อัลตราซาวด์เลยแล้วกัน ปึ๊บ อัลตราซาวด์เลยเนาะ ทำไมเขา โอเค อัลตราซาวด์ โอเค แล้วก็พาผู้ป่วยกลับไปนอนบนเตียง ไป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  ไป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  หมอฮาโลวีนทุกคน หมอฮาโลวีนเนาะ ให้น้ำยากับผู้ป่วยให้โลชั่น ซึ่งโลชั่นของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้องเก็บอุปกรณ์นะครับ โลชั่น โอเค โลชั่น ได้แล้ว <coughs> ช่วงนี้เสียงผมจะแหบๆนิดนึงนะ ไม่รู้เป็นไร โอเค โลชั่น โอเค แล้วก็ มาคนไข้ครับ ตามผมมาที่ห้องบุตรและครรภ์นะครับ แม่และลูกเนาะ ห้องคลอดนะครับ โอเค ตรวจวัดสัญญาณชีพ ห้องอะไร ห้องคลอด นี่ห้องคลอด โอ้ยใครมานอนตรงนี้เนี่ย ฮัลโหล ออกไป ออกไป ฮัลโหล Get out please คนไข้จะตายอยู่แล้วเนี่ย Get out please ไหนวัดอุณหภูมิกันหน่อย โอเคปกติ อัตราการเต้นของหัวใจ ดูซิว่า นำรถเข็น นี่รถเข็น รถเข็น ลองวัดซิ เสร็จหรือยังครับ ไหนลองดูคอมพิวเตอร์สิว่า คนไข้เป็นยังไงบ้าง น่าเปลี่ยนแล้วเนาะ โอเคให้ผู้ป่วยเดินไปที่โรงพยาบาลนะ เดินรอบๆโรงพยาบาลประมาณ200 ก้าว ไข้มานี่ครับ ฉันไม่ตรวจทางการไหม นี่ก็109แล้วเนาะ ต้องเดินก่อนนะคนไข้แบบ คลอดง่ายเนาะ ก็ยัง9 209แล้ว ตอนที่เราเควสเราก็ ห้องคลอดบุตร ผ่านมาได้อีก1วันกว่า ดูหน้ากากออกซิเจนนะตอนนี้ได้หน้ากากออกซิเจนแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ เริ่มต่อยาป้องกันเชื้อ IV ไม่ว่ายาอะไรวะยาปฏิชีวนะเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ลองดูว่ามันแปลว่าอะไร แอนติบอติกโอเค แอนติบอติกแปลว่า ยาปฏิชีวนะ แล้วก็ medication เราก็รับได้ใช่ไหม antibiotics เพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ห้องฉุกเฉินเพราะว่า antibiotic อยู่ตรงนั้นโอเค ไปเลย จริงเราเพิ่งใช้วันนั้นเสียเวลา ไม่รู้มีอะไร antibiotic ไง แอนตินี่ไง มันสร้าง โอเค ได้ยาแล้วทุกคน เราต้องเอาไปให้โอลิเวียให้เร็วที่สุด คนไข้รู้เรื่อง ซึ่งตอนนี้ เขาเปลี่ยนภาษาไทย ต้องสับเปลี่ยนภาษาไทยไปมาเนาะสับเปลี่ยนไปสับเปลี่ยนไปสับเปลี่ยนมาเนาะประมาณเนาะ ให้ยา เบลมา เบลมาเร็ว เบลมาครับเบล ได้ลูกแล้ว ลูกเราต้องกดด้วยนะ ได้ลูกนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ของเราต่อเลย คนไข้ครับ กินบ่อยๆเนาะ บ่อยๆ ก็มีบ่อยๆด้วยนะเนี่ย ก็รอ หนังสือให้กับผู้ป่วย ก็เอาไปส่งกับพนักงาน ก็ส่งผู้ป่วยกลับบ้านบ๊ายบายครับผมขอให้โชคดีนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย